สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับจะมีเทคนิคดีๆนะครับในการเพิ่มสีสันในห้องเรียนของเรานะครับ ให้เด็กๆรู้สึกว่าเขาเรียนและเขาสนุกนะครับคุณครูมีอะไรมาดูมาทำพาเขาเรียนออนไลน์แบบฮาๆกันนะครับ เราจะมาแปลงร่างครับผมเป็นอะไรก็ได้ตามที่เราต้องการนะครับ เพื่อให้เด็กๆเขาสนุกกับคอร์สเรียนออนไลน์ของเรานะครับ วันนี้ครับอาจารย์จะมาแนะนำตัวซอฟต์แวร์ตัวหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่า ตัว Snap Camera นะครับ ตัว Snap Camera นะครับก็คือเขาจะอาศัยการทำงานของตัว กล้องเว็บแคมของเรานะครับ แล้วก็เขาจะทำการใส่เอฟเฟกต์เข้าไปประมาณนี้ครับนะฮะเรา จะดูเขาเรียกว่าอะไรฮะเปิดกล้องของเรานะครับ ผ่านทางหน้าจอแล้วก็เขาก็จะมีการใส่เอฟเฟกต์เช่นใส่หูกระต่าย ใส่ลิ้นใส่อะไรเงี้ยครับ หรือว่าทำให้เราแปลงเป็นสัตว์ประหลาดอื่นๆก็ได้นะครับทำให้เด็กๆเนี่ยเขาสนุกกับคลาสเรียนของเรานะครับ เดิมทีเคยเจอแต่หน้าจอของคุณครูใช่ไหมครับ เด็กๆอาจจะเบื่อนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาแปลงร่างกันนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับซอฟต์แวร์ Snap Camera เล่นยังไงมาดูกันเลยนะครับ โอเคครับ ให้เราคลิกที่ปุ่ม Start นะครับ แล้วเราก็จะเจอตัวไอคอนหรือว่าโปรแกรมที่เราเพิ่งติดตั้งใหม่นะครับ ชื่อว่า Snap Camera นะครับ ให้เราคลิกเข้าไปนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ ก็จะปรากฏหน้าจอ ประมาณนี้นะครับ ซึ่งรูปที่ปรากฏนี้ก็คือเป็นรูปที่จะปรากฏบนหน้าจอของเรา มันอาจจะไม่ใช่รูปนี้ก็ได้นะครับนะ มันอาจจะเป็นรูปอื่นๆก็ได้นะครับ ซึ่งปัจจุบันนะครับ ตัว Snap Camera นั้นนะครับ จะมีหน้าจอนะครับ ให้เราแปลงร่างเยอะแยะมากมายเลย ในส่วนนี้เขาเรียกว่า lens นะครับ lens นะครับ ก็คือเราสามารถที่จะเลือกรูปแบบ pattern ที่เราต้องการได้นะครับ อยากชอบแบบไหนเราก็สามารถเลือกได้เยอะแยะมากมายนะครับ ตัวอย่างเช่น อาจารย์อยากลองแปลงเป็น ไม้บรรทัด ruler นะครับ พิมพ์ภาษาอังกฤษเข้าไปได้เลยนะครับ ruler นะครับสมมติว่าเราบอกว่าเราอยากลองแปลงเป็นไม้บรรทัดนะครับ เราก็เลือกตรงนี้นะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ รอแป๊บหนึ่งครับ คลิกตรงไอคอนตรงนี้นะครับโอเคครับ เป็นไงสวัสดีนักเรียนนะครับ ครูมาแล้วครับ วันนี้ครูมาเป็นไม้บรรทัดนะครับ ผมเชื่อว่าถ้าเด็กๆเห็นเราในโฉมใหม่เนาะเขาก็น่าจะ happy น่าจะสนุกนะครับนะเราสามารถเปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้ตามที่เราต้องการนะครับ โดยการใส่ keyword หรือ ทำการ browse รูปที่เราต้องการหรือว่าเลนส์ที่เราต้องการได้นะครับอย่างตัวนี้เราอยากเป็นไม้บรรทัดนะครับ หรืออยากกลับ เปลี่ยนไปเป็นรูปอื่นนะครับอย่างเช่น bread ขนมปังมีไหมนะครับเราก็ลองค้นดูนะครับลองเลือกคลิกที่ตัวเลนส์ที่เราต้องการนะครับเราก็ลองเปลี่ยนนะครับรอแป๊บหนึ่งนะครับมันก็จะแปลงร่างให้เราอ้าวสวัสดีนักเรียนผมก็จะโยกหัวไปด้วยวันนี้ครูเป็นขนมปังนะครับเรามาเรียนรู้กันไหมครับสมมติว่าเราบอกว่าเราชอบแบบนี้วันนี้เราจะ present ตัวเองเป็นรูปขนมปังนะครับเราก็เป็นขนมปังนะแล้วก็จะไปสอนนักเรียนนะครับคราวนี้ในกรณีที่บางคนมีกล้องหลายตัวนะครับเราอยากจะเปลี่ยนกล้องอะไรต่างให้เรามาคลิกที่รูปฟันเฟืองตรงนี้นะครับเราก็มาสามารถเลือกกล้องของเราเลือกความละเอียดนะครับหรือว่าเลือกไมโครโฟนนะครับถ้าตรงนี้ทุกอย่างถูกต้องอยู่แล้วเราก็แค่กดปุ่ม back ครับกลับมา preview หน้าจอนะครับตกลงว่าวันนี้ผมจะกลายเป็นขนมปังนะครับแล้วจะเข้าคลาสสอนเด็กๆกันนะครับมาเลยครับมาลุยกันเลยเปิดเว็บเบราว์เซอร์ครับนะครับแล้วก็ผมจะเข้าตัว Google Meet นะครับนะครับเมื่อเราเข้าสู่หน้าจอ Google Meet นะครับอย่าลืมนะทำการล็อกอิน Account ของเราให้เรียบร้อยนะครับจากนั้นผมก็จะกดปุ่มเริ่มการประชุมครับนะครับคราวนี้เมื่อเรากดปุ่มเริ่มการประชุมปั๊บนะครับตัว Google Meet ก็จะให้เราเลือกกล้องของเรานะครับและแน่นอนครับอย่าลืมนะตัว Snap Camera ก็ต้องเปิดด้วยนะครับเปิดค้างไว้แบบนี้นะครับนะแล้วก็ย่อลงก็ได้ครับย่อลงนะเราไปเลือกกล้องให้ถูกนะกดที่ปุ่ม3ปุ่มตรงนี้นะ3จุดตรงนี้ครับตั้งค่ากล้องของเรานะครับเราต้องมาปรับที่วิดีโอนะครับปรับกล้องครับเป็น Snap Camera นะครับเลือกเลยนะครับเห็นไหมครับมาแล้วครับเจ้าขนมปัง <laughs> วันนี้เราจะปลอมตัวเป็นขนมปังนะครับแล้วก็ไปสอนเด็กๆนะครับให้เขาสนุกกับเราอย่างเงี้ยครับนะให้เราทำการเลือกกล้องตัว Snap Camera นะครับเมื่อเราพร้อมนะครับไมค์พร้อมรูปภาพใหม่ <laughs> โฉมใหม่ของเราพร้อมเราก็กดปุ่มเข้าร่วมเลยนะครับนะเพื่อเปิดห้องเรียนออนไลน์ของ Google Meet ได้เลยนะครับนะตรงนี้ครับก็ถือว่าเป็นการเพิ่มสีสันอย่างหนึ่งให้เด็กๆเขาสนุกกับการเรียนของเรานะครับนะแล้วก็ผมขออนุญาตย่อลงแบบครึ่งหน้าจอนิดนึงนะครับแล้วก็ให้เราเห็นว่าไอ้เจ้าตัว Snap Camera เนี่ยนะครับมันค่อนข้างโอเคเลยนะผมว่าเราลองย่อลงนะผมอยากให้เราเห็นว่าถ้าเราเปลี่ยนรูปนะครับอยู่ๆเราสอนนะครับเราอยากเป็นเจ้ากินเกอร์ตรงนี้นะครับลองเปลี่ยนดูซิ ลองเปลี่ยนดูกินเกอร์ ปิ้งโอเคครับผมก็เปลี่ยนนะครับเมื่อเราเปลี่ยนตัว Snap Camera แล้วจะสังเกตว่าตัว Google Meet นะครับเขาก็จะทำการ เปลี่ยนฉากให้เราทันทีเลยนะ เจ๋งมากเลยนะครับนะเราสามารถเปลี่ยนอิริยาบถของเรานะครับ search สิ่งที่เราต้องการค้นหาได้เลยนะครับเราก็เตรียมการก่อนเนาะว่าเราอยากเป็นอะไรนะครับ อยากลองเป็นชีสไหม <laughs> เด็กๆชอบชีสนะครับ โอเคนะสมมติว่าผมจะเล่นกับเด็กๆนะครับแปลงร่างเป็นชีสสักหน่อยนะครับสวัสดีเด็กๆนะครับเห็นไหมครับ ฮาดีนะผมว่า เราเอามุกนี้ไปเล่นกับเด็กๆนะครับเขาก็จะสนใจเรียนเรามากขึ้นเนาะ ผมขยับหัวขยับไปขยับมามันก็จะเปลี่ยนอิริยาบถตามของเรานะครับนะตามสิ่งที่เราเคลื่อนไหวร่างกายครับ โอเคครับอันนี้ก็เป็นทริคอย่างหนึ่งนะครับที่เราจะทำให้ห้องเรียนเรามีสีสันเพิ่มมากขึ้นนะครับ ไอ้เจ้าตัว Snap Camera นี้นะครับ เรายังสามารถไปใช้กับซอฟต์แวร์อื่นได้ด้วยนะครับตัวอย่างเช่น เอาไปใช้ในตัว OBS นะครับ เดี๋ยวผมจะลองบน OBS ให้ดูนะครับนะOBS ก็ทำได้แต่ตอนนี้ Google Meet ได้แน่นอนนะครับไปเพิ่มสีสันในชั้นเรียนของเราขออนุญาตปิด Google Meet นะครับ คราวนี้ ผมย่อลงนะเดี๋ยวผมจะลองไปเปิด OBS ครับ ก็เป็นโปรแกรมที่ใช้สตรีมมิ่งออนไลน์ เช่นเดียวกันนะครับนะก็สามารถทำได้ เราก็สร้างฉากขึ้นมาใหม่นะครับนะผมสร้างขึ้นมาใหม่เป็น snap แบบนี้นะครับแล้วก็โอเค นะครับเจ้า snap แล้วเราก็เลือกอะไรครับเลือกเครื่องหมายบวกตัวนี้ครับเลือก source ครับ บอกว่าเป็น video capture device นะครับแล้วก็ตามเขาได้เลยนะครับ แล้วเราก็แค่เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนมุมมองกล้องเป็นกล้องเขาเรียกว่า snap camera นะครับเรายังเป็นเจ้าชีตอยู่นะครับนะ นะครับถ้าเราพร้อมเมื่อไหร่เนาะเราก็จะทำการ transition เพื่อทำการออนไลน์สวัสดีเด็กๆอะไรอย่างนี้นะครับนะผมว่าเข้าท่าดีเหมือนกันนะครับคุณครูอยากอัดเป็นวิดีโอก็ start record นะมันก็จะอัดลงเครื่องของเราหรือจะทำการ streaming ออนไลน์ก็สามารถทำได้เลยนะครับนะผมเชื่อว่าตอนนี้ผมลองให้ดู2อย่างละไม่ว่าจะเป็น Google Meet นะครับ เป็นตัว OBS นะครับแล้วก็ ถ้ามีโอกาสนะครับคุณครูอาจจะลองในตัวอะไรล่ะ Zoom ลองในตัวMicrosoft Teams ดูนะครับผมว่าน่าจะรองรับนะครับเพราะว่ามันมองเห็นเป็นเหมือนเป็น USB Virtual USB Camera ตัวหนึ่งนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ถือว่ามาแนะนำเทคนิคดีๆนะครับให้คุณครูเอาไปเล่นกับเด็กๆนะครับเอาไปช่วยทำให้การเรียนการสอนมันมีสีสันเด็กๆจะสนุกกับการสอนของเรามากขึ้นนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ และหวังว่าในโอกาสต่อไปผมจะมีความรู้ดีๆมาแนะนำคุณครูและทุกๆท่านอีกนะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วพบกันครับในคลิปวิดีโอคลิปต่อไป ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ